จะมาอธิบายการใช้งานของ Xpander Cross HEV กันแบบละเอียดให้นะครับกุญแจนะครับต้องอยู่ในรถก่อนนะ
เบื้องต้นนะครับ
เป็นกุญแจ KOS แบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็เหยียบเบรกนะ แล้วก็จิ้มปุ่ม Start ตัวนี้ได้เลยนะครับ ให้เป็นไฟสีฟ้า ขึ้นมาแบบนี้นะครับ หน้าปัดก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ ระบบแอร์ก็ทำงานแล้วนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเลยนะครับ ถ้าเราจะเปิดแอร์ตัวนี้เป็นระบบ Max Cool เราสามารถกดที่ Max Cool ทีเดียวได้เลยนะเนี่ยพัดลมนะขึ้นขีดสุด ความเย็นจะขึ้นขีดสุดอยู่ข้างล่างตัวนี้นะครับ ถ้าเย็นไปเราก็ปรับนี่ปรับความแรงพัดลมลงได้ หรือนี่ปรับอุณหภูมิตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะมีตัวขึ้นเป็นสีแดง hot ด้วยนะ คือถ้าสมมติอุณหภูมิเย็นนะครับ เราสามารถเปิดเป็นฮีตเตอร์ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ อันเนี้ยจะเป็นตัวเปิดไล่ฝ้าหน้านะ ถ้ากดให้ไฟสีส้มติด อันเนี้ยไล่ฝ้าหน้าที่อยู่ด้านหน้า ลมจะมีออกนะครับ เพื่อช่วยลดฝ้าที่อยู่ที่กระจกหน้าได้นะครับ ไล่ฝ้าหลังก็เหมือนกันนะกดไฟส้มติดตัวนี้ ไอเส้นไล่ฝ้าหลังก็จะทำงานนะครับ Max Cool Air ที่กดไปแล้วนะ จะเพิ่มความเย็นและพัดลมให้ความแรงที่สุดเลย โหมดจะปรับทิศทางลมออกนะครับ จะขึ้นตามรูปนี้เลยนะครับ นี่เนี่ยอันนี้ออก 2 ช่องเห็นไหมออกขาด้วยออกตัวด้วยนี่ออกขาอย่างเดียว นี่ออกขา อันนี้คือช่องไล่ฝ้าหน้านะครับ นี่หรือเป่าตัวเฉยๆ ส่วนใหญ่ก็ใช้อันนี้กันนะครับ AC นะครับ เป็นตัวเปิดปิดคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยแอร์เย็นไม่เย็นดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้า AC ขึ้นอันนี้คือคอมแอร์ทำงานแอร์จะเย็น ถ้าอันนี้จะออกเป็นพัดลมอย่างเดียว อันนี้ต้องติดด้วยนะให้ขึ้นแบบนี้ไว้ อันนี้นะครับ ไฟส้มต้องติดนะครับ เพราะถ้าติดปุ๊บมันจะปิดไม่ให้อากาศข้างนอกเข้ามาในรถ ถ้าอันนี้คือมาไฟไม่ติดเนี่ย มันจะเปิดช่องอากาศข้างนอกจะเข้ามาในรถได้นะครับ อันนี้ก็ต้องติดไว้เหมือนกันเนาะ off เวลาปิดแอร์ก็ต้องปิดตรงนี้นั่นเองนะครับเนี่ยปิดปุ๊บ ถ้าไม่เปิด Max Cool เปิดที่ความแรงพัดลมนี้ก็เปิดได้เหมือนกัน เครื่องเสียงนะครับ นี่มาปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมา อันนี้เป็นภาษาไทยมาตรฐานมาอยู่แล้วเนาะ เราสามารถกดยอมรับได้เลย ฟังก์ชันจะมีขึ้นมานะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ นี่แหล่งข้อมูล MM Link แล้วก็วิทยุ เราอยากเชื่อมมันไหนเล่นอันนั้นได้เลยนะครับ หรือกดเข้าไปที่แหล่งข้อมูลก็ได้ มันจะขึ้นฟังก์ชันทั้งหมดที่จอนี้สามารถเล่นได้ขึ้นมา USB ถ้าเราจะเอาแฟลชไดรฟ์นะครับ ใส่ไฟล์มาเสียบนะครับ เราก็เล่นตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ iPod นะอันนี้เป็นเกี่ยวกับเสียงนะ อันนี้เป็นโทรศัพท์ก็คือเวลาเราเชื่อมบลูทูธแล้วนะครับ มันจะเชื่อมได้ อ่ะเดี๋ยวเชื่อมบลูทูธก่อนแล้วกันเนาะ กดที่เฟืองตัวนี้นะครับ นี่เชื่อมต่อตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็เข้าบลูทูธ แล้วก็เอาโทรศัพท์เรานะครับ หาชื่ออุปกรณ์ที่ชื่อว่า Mitsubishi Motor DA001 ตัวนี้นะครับ แล้ว Connect กันเราก็สามารถเชื่อมบลูทูธนะครับ ก็สามารถเปิดเพลงที่ออกจากโทรศัพท์ แล้วเสียงออกที่ลำโพงรถได้เลย หรือโทรศัพท์เข้าออกนะครับ ผ่านจอนี่ตรงนี้ได้เลยเหมือนกัน นี่นะครับ ถ้าเชื่อมแล้วเราก็สามารถเล่นโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ตัว Apple CarPlay หรือ Android Auto นี่ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเราเอาสายที่เป็น เชื่อมต่อข้อมูลนะครับ ข้างหนึ่งต่อโทรศัพท์ อีกข้างหนึ่งนะครับ มาเสียบนะครับ ตรงนี้ ต้องเสียบอันบนนะ ตัวข้างบนตัวนี้จะเป็นตัวสายต่อข้อมูลข้างล่างเป็นสำหรับชาร์จไฟนะครับ เสียบปุ๊บเราก็สามารถเล่นระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto ผ่านจอตัวนี้ได้เลย แต่ต้องบอกนิดนึงนะครับ ระบบที่เล่นได้นะครับ แอปพลิเคชันที่เล่นได้ จะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับพวกแผนที่นะครับ หรือแอปพลิเคชันเกี่ยวกับพวกเสียงนะ ถ้าเป็น YouTube ที่เป็นภาพวิดีโออันนี้ไม่เล่นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ MM Link นั่นเองนะครับ MM Link เนี่ยมันจะสามารถสะท้อนภาพจากหน้าจอเรานะครับ จากหน้าจอมือถือขึ้นรถได้ ต้องมีการเชื่อมต่อทั้งผ่านระบบบลูทูธและก็ผ่านทางสายด้วยนะครับ ทั้ง 2 จุด ซึ่งเรามีทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับ เกี่ยวกับการเชื่อมต่อของตัว MM Link นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เล่นได้ก็คือตัวกล้องมองหลังนั่นเองนะครับเราเข้าเกียร์ถอยหลังภาพขึ้นจอได้เลย หรือเรากดตรงนี้ก็ได้นี่ครับ กดที่ตรงที่จอตรงนี้ก็จะมีภาพกล้องหลังพร้อมสเกลขึ้นมาให้ดูได้ โดยที่ไม่ต้องเข้าเกียร์ถอยหลังก็ได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ปรับตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้เมนูต่างๆเนาะไมโครโฟนเวลาพูดได้นะครับ แล้วก็เราสามารถควบคุมการเล่นของเครื่องเสียงทางพวงมาลัยได้ด้วยนะครับ ก็จะมีตัวนี้ให้เล่นนะเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ นี่เปลี่ยน track เพลงนะครับ เราจะมาเล่นในเรื่องของการควบคุมการทำงานของหน้าจอกันบ้างนะครับ เราสามารถควบคุมผ่านทางนี่ฟังปุ่มที่พวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังซ้ายขวาได้เลยนะครับมาดูหน้ามาตรฐานกันก่อนเลย หน้ามาตรฐานนะครับ นี่มันจะขึ้นเป็นหน้านี้ให้รูปแบบข้อมูลการขับขี่ 1 เห็นไหมครับ อันนี้มันจะมี 2 หน้า 1 กับ 2ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถปรับเรียกไอ้ reset mode ได้ด้วยนะ มันจะมีอัตราสิ้นเปลืองเนี่ย average เฉลี่ยอยู่ อัตราสิ้นเปลืองกี่กิโลลิตรนะครับเนี่ยสมมติกดค้างปุ๊บ นี่เซตศูนย์ได้เลยนะครับ เราต้องการปรับก็เล่นได้ อันนี้ trip A trip B เหมือน trip A trip B นะครับ ต่อไปนะครับก็คือตัวอัตราส่วนการขับขี่ด้วย EV นะครับว่าตอนนี้ระบบที่ใช้อยู่นะครับ ขับขี่ด้วย EV กี่เปอร์เซ็นต์เทียบกับการใช้งานของตัวน้ำมันนะครับนี่เราก็จะมี 25% 50% 75% หรือใช้ EV 100% เนี่ยดูตรงนี้ก็ได้นะถ้าเราอยากรู้นะครับนี่คะแนน Eco นะครับก็จะมีบอกพวกระดับการขับขี่ของการปล่อยค่ามลภาวะหรือการประหยัดน้ำมันของเรานะครับ จะมี 5 ใบขึ้นให้เหมือนกันนะอันนี้ขับไปเรื่อยๆมันก็จะประมวลผลให้เองเนี่ยเราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยดูได้เนี่ยมันจะมีจุดฟ้าๆเนี่ยเลื่อนขึ้นอยู่ 4 หน้านะครับ อันนี้คือหน้าที่ 1 นะพอเราเลื่อนอันนี้ไปทางขวา นี่จะเปลี่ยนไปอีกหน้าหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้จะบอกเป็นอัตราพวกระยะทางคงเหลือนะครับ ไม่ว่าน้ำมันที่มีในถังตอนนี้วิ่งได้กี่กิโล trip A ตอนนี้เซ็ตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ reset โดยการกด enter ตรงนี้ค้างได้เหมือนกันนะเนี่ยกดค้างปุ๊บ นี่เป็นศูนย์เลยครับ trip A reset เป็นศูนย์แล้วนะครับ นี่เหมือนกันมี 2 หน้านี่ trip B นะครับเลื่อนลง Active Yaw Control ระบบควบคุมล้อนะครับ มีบอกให้ด้วยนะอยู่หน้าที่ 3 ตรงนี้นั่นเองนะครับ เนี่ยว่าตอนนี้นะครับมีระบบ Active Yaw Control นะครับทำงานที่ล้อข้างนี้กี่เท่าไหร่ล้อข้างนู้นเท่าไหร่นะครับ มีบอกที่หน้าปัดตัวนี้ให้เลยนะครับ นี่แล้วก็การไหลเวียนของพลังงานนะครับ นี่จากเครื่องยนต์นะครับ ส่งไปชาร์จที่แบตอยู่เนี่ยมีส่งกำลังอยู่นะครับ ถ้าส่งไปที่ล้อตอนนี้รถไม่ได้วิ่งนะ ถ้าส่งที่ล้อก็จะมีการส่งกำลัง ก็จะมีหน้านี้ให้ดูด้วยนะครับ ถัดไปเลยนะครับ อันนี้เป็นระบบแจ้งเตือน ซึ่งตอนนี้ เราไม่มีการแจ้งเตือนอะไรนะแต่บางทีถ้าสมมติ น้ำมันจะหมดเนี้ยมันก็จะมีแจ้งเตือนตรงนี้ขึ้นให้นะครับ นี่หน้าสุดท้ายครับหน้าที่4เนี่ยเราเลื่อนข้างล่างต้องดูข้างล่างเนี่ยมันจะเลื่อนไปเห็นไหมมีตกใจนะครับ มีรูปรถนะครับ มีไอ้สามเหลี่ยมแล้วก็มีเฟือง ถ้ามาเฟืองนี่เป็นระบบรูปแบบการตั้งค่า รูปแบบหน้าจอจะปรับได้ 2 รูปแบบด้วยกัน จะมีแบบหนึ่งก็คือแบบนี้จะมีไมค์ขึ้นอย่างนี้ อีกอันนึงมันเหมือนซ่อนหน้าจอไมค์ไปครับ เนี่ยความเร็วไปอยู่ตรงนู้นเป็นตัวเลขแทนเห็นไหมครับเนี่ยมันจะเปลี่ยนกันแล้วแต่เราชอบแบบไหน นะครับ แต่โดยมาตรฐานผมว่าแบบ นี้ดูง่ายกว่า มีความเร็วเป็นรอบเนี่ยเหมือนเข็มไมล์นะครับ แล้วก็ความเร็วเพิ่มเติมถ้าเลื่อนลงมาปุ๊บ อันนี้จะสามารถเปิดความเร็วเพิ่มเติมตัวหนึ่งเป็นเขาเรียก mile per hour เนี่ยส่วนใหญ่ต่างประเทศเขาจะใช้ตัวนี้ดู แต่เราไม่ดูก็ได้เราดูที่ความเร็วตรงนี้เอาได้เลยนะครับ ระบบช่วยในการขับขี่จะมี ASC อยู่ก็คือ Active Stability Control นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนระบบคุมสมดุลรถนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนจะมีปุ่มอยู่ข้างนอกเนาะ อันนี้เขาให้เปิดปิดผ่านหน้าจอตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยตอนนี้เป็นสีฟ้าคือเปิดอยู่ ถ้ากดตรงนี้คือปิดนะครับ แต่ส่วนใหญ่เปิดไว้ดีกว่าเนาะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ ตั้งเวลาพักได้นะครับ ตัวนี้มันจะเตือนให้เราพักเวลาขับทางไกลนะครับ1ชั่วโมง1ชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงเนี่ยไล่ไปได้เลยนะครับนี่ เนี่ยถ้าเรา กดเมนูย้อนกลับนะครับ มันจะกลับมาอ่ะต่อไปเสียงไฟเลี้ยวปรับได้2เสียงนะครับ มีเสียง1เสียง2ใครชอบเสียงไหน ก็เลือกเอาได้เลยนะครับ การตั้งเสียงการทำงานก็คือให้ระบบเสียงปิ๊บปิ๊บเราเลือกเมนูนี้แหละ ถ้าไม่ชอบปิดเนี่ยมันจะไม่มีเสียงป่ะ เนี่ยมันจะมีเสียงเตือน ภาษาเลือกได้นะครับนี่ ชาวต่างชาติก็สามารถใช้รถได้นะครับ มีหลายภาษาให้ใช้ได้เลยนะครับ หน่วยก็สามารถตั้งได้เช่นกันนะครับ เป็นอัตราการใช้เชื้อเพลิง จะมีกิโลลิตรเนี่ยลิตรต่อ100กิโลนะครับ ไมล์ per MPG นะครับของต่างประเทศ อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบแบบไหน ส่วนใหญ่ไทยเราก็ใช้กิโลลิตรนี่แหละนะครับ อุณหภูมิก็ตั้งได้ทั้งองศาเซลเซียสและฟาเรนไฮต์นะครับ Back กลับมา หน้าสุดท้ายเป็นการซ่อมบำรุงนะครับ ก็จะเตือนเช็คระยะนะครับทุก10,000กิโลทุก6เดือนนะครับ ก็จะมีเตือนให้แล้วก็อันนี้คือค่าเริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็คือการใช้ของหน้าจอตัวนี้นั่นเองนะครับ ตั้งค่าของหน้าจอนะครับ ส่วนใหญ่ก็ตั้งค่าที่รูปแบบที่ 1 อันนี้แหละง่ายที่สุดเนี่ย ปุ่มที่เวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ใช้ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยขึ้นลง ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ส่วน Enter คือการจิ้มเข้าไปที่ปุ่มมันได้เลยนะครับ ถ้าย้อนกลับก็คือปุ่มนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือตัว Cruise Control หรือล็อกความเร็วนั่นเอง เวลาใช้คือต้อง on ก่อน on ปุ๊บนะครับ หน้าปัดนะครับ ก็จะมีรูปเหมือนเนี่ยเข็มมาปัดไม้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ มันจะเป็นการเปิดระบบ Cruise Control เพื่อเตรียมล็อกแต่ยังไม่ล็อกนะครับ การล็อกจะล็อกที่ความเร็วระหว่าง 40 ขึ้นไปถึงไม่เกิน 150 นะครับ เวลาล็อกก็คือเอาง่ายเปิดปุ๊บนะครับ เหยียบให้ถึงความเร็วที่ต้องการจะล็อก พอถึงปุ๊บให้กดปุ่มนี้ลงคือการเซต นะครับ พอเซตเราสามารถปล่อยขาออกจากคันเร่งนะครับ รถก็จะวิ่งด้วยความเร็วที่ล็อกไว้โดยที่ไม่ต้องแตะคันเร่งได้เลย ระหว่างที่ล็อกอยู่เราสามารถเพิ่มความเร็วโดยดันขึ้น หรือลดความเร็วโดยดันลงก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้ายกเลิกก็กด cancel เข้าไปแบบนี้นะครับ หรือแตะเบรกก็ยกเลิกได้นะครับ ถ้ายกเลิกแล้วเราอยากกลับไปความเร็วเดิมที่ก่อนที่ยกเลิกไว้ กดนี่ครับ restart กลับไปที่เดิม มันจะย้อนกลับไปความเร็วที่เราล็อกไว้ได้ด้วยนะครับ นี่ปุ่มพวกรับสายวางสายก็อยู่ฝั่งนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็หน้าจอยังสามารถปรับความสว่างเองได้นะครับ ก็จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราสามารถกดได้นะครับ เห็นไหมมันก็จะมีขีดขึ้นมานะครับ ถ้าเรากดรัวๆไป มันก็จะ dim แสงลงเรื่อยๆ พอสุดปุ๊บมันจะวนกลับมาสว่างสุดให้เองด้วยนะครับ แล้วแต่เราชอบมืดหรือสว่างแค่ไหนก็ปรับตรงนี้เอาได้เลยนะครับ ส่วนไฟนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีก้านไฟอยู่ ซึ่ง default หรือระบบมาตรฐานเลยก็คืออยู่ที่โหมด auto นั่นเอง ถ้าเรา set auto ไว้นะครับ เวลารถเข้าที่มืดไฟจะติดเองออกที่สว่างไฟจะดับให้เองนะครับ ถ้าหมุนต่ออันนี้คือไฟหรี่และอันนี้คือไฟหน้านะครับ ไฟสูงก็ดึงเข้าหาตัวแล้วปกติ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ก็คือการหมุนข้อตัวนี้นะครับ ข้อที่ 3 ขึ้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟตัดหมอกโชว์สีเขียวๆตรงหน้าปัดด้านบนซ้ายนั่นเองนะครับ ตัวนี้ถ้าปิดก็หมุนลงนะนี่เห็นไหมไฟก็จะปิดไปนะครับ จะเปิดไฟตัดหมอกได้ไฟหรี่หรือไฟหน้าต้องเปิดอยู่นะครับ แล้วก็ระบบอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มีก็คือระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็จะดูที่ก้านตรงนี้เลยนะครับ ถ้าลงแก๊กหนึ่งก็คือ auto นั่นเอง อันนี้จะมีเซ็นเซอร์รับน้ำอยู่ที่ตรงกระจกน้ำบนนะครับ เวลาถ้าน้ำมันมีสาดมาโดนตรงเซ็นเซอร์ ปัดน้ำฝนถ้าตั้ง auto ไว้มันจะปัดอัตโนมัติให้เองนะครับ ถ้าต่อก็คือนี่ปัดช้าปัดเร็วนะครับ ขึ้นหนึ่งคือปัดทีเดียว ส่วนที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ ก็คือหมุนท่อนปลายตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่ ส่วนไอ้ตัวนี้จะเป็น speed ของการหน่วงนะครับ เนี่ยอยากให้มันหน่วงปรับแค่ไหนก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยสามารถปรับทิศทางได้นะครับ ปลดล็อกตัวนี้นะครับ นี่เราสามารถ ยกลงนะครับ ยกขึ้นดึงเข้าหาตัวได้หดได้ 4 ทิศทางเลยนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับที่อยู่ด้านขวานี่คือที่ปรับกระจกข้างนะครับ ซ้ายขวานะ นี่ถ้าเลื่อนมาทาง R แล้วกดทิศทางที่อยู่ข้างล่างตัวนี้ คือการปรับมุมของกระจกที่อยู่ด้านขวา ถ้าเลื่อนมาทาง L อันนี้คือมุมกระจกที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ ถ้ากดตรงปุ่มนี้ก็คือการพับกระจกสองข้างเข้าหากันนั่นเองนะครับ แต่โดยปกติเวลาล็อกรถมันจะพับอัตโนมัติเองด้วยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะมีปุ่มล็อกกระจกนะครับปลดล็อกรถนะครับ มีให้นะ กระจกออโต้จะมีอยู่ที่บานคนขับข้างเดียวนะครับ ข้างอื่นจะไม่ออโต้นะครับจะมีตัวไฟเก่งหลังคาด้านหน้าให้อยู่นะครับ
ข้างบน
แล้วก็กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ เราสามารถเปิดปิดระบบอัตโนมัติของเขาได้นะครับ โดยการกดที่ปุ่มตรงกลางเนี่ย ถ้าอยากให้ออโต้ก็ต้องกดให้ไฟตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์รับแสงนะครับ ถ้ามีแสงสาดเข้ามาตรงนี้ กระจกตัวนี้จะเปลี่ยนสีไม่ให้แสงสะท้อนเข้าตาเราด้วยนะครับของเกียร์ไฟฟ้ากันบ้างนะครับ
มาดูการใช้งาน
เกียร์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับก็จะมีตำแหน่ง P อันนี้ P จะใช้ง่ายมากเลยนะ เวลาตำแหน่งอยู่พวกเดินหน้าถอยหลังอะไรเงี้ยแล้วต้องการกลับมา P กดปุ่มตรงนี้เข้าไปทีเดียวเลยนะครับ มันจะกลับมา P ให้เลยนะครับ ส่วนเดินหน้าตัวนี้ต้องเหยียบเบรกก่อนนะ แล้วก็ดึงลง ดึงลงได้เลยแค่นี้นะครับเนี่ยไฟขึ้นที่ D แล้วรวมถึงหน้าปัดก็จะขึ้น D ด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เดินหน้าปกติ ถ้าดึงลงอีกที อันนี้จะเป็น B มันจะเหมือน regenerate brake นะครับ มันจะชะลอเหมือนคล้ายๆเกียร์พวกเกียร์ low เกียร์ slow นะครับ แล้วมันจะมีการหน่วงกำลังและส่งไฟย้อนกลับเข้าแบตให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้เวลาขึ้นเขาลงเขาต้องการชะลอความเร็วใช้ตัวนี้ช่วยดีมากนะครับ นี่แล้วก็นี่เห็น P ไหมกลับมาที่ P แล้วนะครับ ถ้าเข้าเกียร์หลังอันนี้ต้องบอกนิดนึงเวลาเข้าเกียร์ถอยหลัง ต้อง shift กดข้างๆตัวนี้ด้วยเนี่ยกดปุ๊บแล้วดึงขึ้นให้ขึ้น R ขึ้น R เนี่ยถึงจะถอยหลังและกล้องหลังก็จะทำงานด้วยนะครับนี่สังเกตว่าเขาเกียร์ R ไหมดูกล้องหลังก่อนนะครับ ดูที่เกียร์ดีๆนะตัวนี้บางคนยังไม่คุ้นเกียร์นะครับ ต้องระวังกันนิดนึงนะครับเนี่ย P ก็กลับมาให้เหมือนเดิม ส่วนเกียร์ N นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ว่างนะ เกียร์ N มันต้องดึงค้างไว้อย่างเงี้ย นี่เข้าเกียร์ว่างเห็นไหมครับ ดึงค้างไว้ประมาณ 3 วิ ดึงขึ้นโดยไม่ต้องกดตัวนี้ และรุ่นนี้ก็ให้มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮเบรกนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ว่าเบรกมือทำงานไหมก็ดูที่ไฟแดงตัวนี้ถ้าติดนี่คือเบรกมือทำงานนะครับ นี่ถ้าปลดล็อกก็คือต้องเหยียบเบรกก่อนนะเนี่ยปลดล็อกไม่ได้เหยียบเบรกปุ๊บ ปลดลงให้ไฟหายอันนี้นะครับถึงจะปลดเบรกมือได้นะครับ ส่วนออโต้โฮนะครับอันนี้ต้องมีการคาด belt ให้ครบนะครับทั้ง2คนนะครับถ้ามีนั่งทั้งคู่ก็ต้องคาด belt ทั้งคู่ แล้วกดตัวนี้ให้ไฟส้มติดนะครับโดยการใช้งานระบบออโต้โฮนะครับถือว่าง่ายมากๆนะครับเวลาขับรถไปนะเจอไฟแดงเราเหยียบเบรกปุ๊บนะครับเราสามารถปล่อยขาออกจากเบรกได้เลยโดยเกียร์ตำแหน่ง D อยู่นะครับ รถก็จะนิ่งสนิทไม่ขยับไปไหน พอเราจะไปเราแตะคันเร่งปุ๊บมันปลดเบรกมือก็ไปต่อได้เลยนะครับ อันนี้ก็สะดวกขึ้นนะครับนี่ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดได้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าตัวนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราสามารถตั้งระบบออโต้ให้เขาได้นะครับ ถ้าออโต้คือเราต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับแล้วดึงค้าง สักพักหนึ่งนะครับ หน้าปัดจะขึ้น on ระบบไฟฟ้านะครับ เราก็มันก็คือการตั้งออโต้ของระบบไฟฟ้าเนาะเวลาเข้าเกียร์ P มันจะติดไฟอัตโนมัติเองเลยนะครับตัวนี้แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้มันออโต้นะครับเราก็ดึงลงเหยียบเบรกเหมือนกันนะแล้วก็กดตัวนี้ลงค้างไว้ จนหน้าปัดขึ้นคำว่า off นะครับปิดการทำงานของตัวเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัติพอไม่ออโต้แล้วนะครับก็คือเราเวลาเข้าเกียร์ P ตัวนี้เบรกมือมันจะไม่ติดนะครับเราต้องมากดเอาเองนะครับถ้าไม่ออโต้นะและรถเรานะครับตัวนี้สามารถปรับการขับขี่ได้ถึง7รูปแบบนะครับโดยใช้ตัว Drive Mode นี้เป็นตัวเลือกนะครับ นี่มีตั้งแต่โหมดชาร์จนะครับโหมดชาร์จตัวนี้ถ้าเราเซตชาร์จไว้ ต่อให้รถเราไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะครับเราก็สามารถชาร์จไฟ เข้าแบตเตอรี่ได้เลยนะครับนี่ขึ้นมาเป็นชาร์จแบบนี้เลยนะครับรถเขียวๆขึ้นด้วยนะ นี่แล้วก็ EV Mode อันนี้จะเป็นโหมดเหมือนขับขี่ด้วยไฟฟ้า 100% นะครับเครื่องยนต์ไม่ต้องทำงานได้เลยนะแต่แบตก็ต้องมีไฟอยู่ประมาณหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยอย่างตอนนี้มี2ขีดนะก็ยังพอใช้ EV ได้นะครับนี่เห็นไหม normal mode ถ้าใคร ไม่ค่อยแบบปรับเยอะไม่อยากปรับเยอะจริงๆเซตที่ normal ไว้ได้เลยเพราะระบบมันจะปรับอัตโนมัติเนี่ยให้เองเลยนะครับทุกการขับขี่เลยนะเนี่ยใครแบบเฮ้ยเดี๋ยววุ่นวายไหม เซต normal ไปเลยครับจบได้เลยนะครับ wet เนี่ยจะเป็นโหมดสำหรับลุยพื้นเปียกๆแฉะๆนะครับจะมีการส่งกำลังของล้อครับให้เหมาะกับพื้นที่แบบพื้นผิวเปียกๆลื่นๆด้วย gravel เนี่ยจะเป็นพื้นสำหรับลูกรังนะครับนี่เซตที่ gravel ไว้ได้นะครับเหมาะสำหรับการลุยประมาณหนึ่งนะครับ ส่วน tarmac อันนี้พื้นลาดยางนะครับ tarmac เนี่ยสำหรับการเร่งแบบความเร็วสูงนะครับตัวนี้ใช้ tarmac จะช่วยได้ดีขึ้นด้วยนะครับการส่งกำลังจะเหมาะสำหรับพื้นลาดยางมากนะครับส่วน mud เนี่ยจะเป็นแบบโคลนนะครับ การส่งกำลังเหมือนลุยนะครับลุยแบบพื้นโคลนเนี้ยมีคนออกไปออฟโรดนะพอใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับบอกเลยโห เป็นรถครอบครัวที่สามารถลุยได้ชาร์จได้ครับครบเครื่องสุดๆนี้นะครับถ้าเราไปจอดในจุดที่เราอาจต้องให้เขาเข็นรถเราได้นะครับ
แล้วในกรณี
รถเราก็สามารถเข้าเกียร์ว่างได้ด้วยก็คือ1เราต้องกด P ค้างตัวนี้นะครับ แล้วก็มีการเหยียบเบรกด้วยนะเสร็จแล้วก็ดันขึ้นค้างประมาณ3วินะครับ จนหน้าปัดนะครับจะขึ้นคำว่าจดจำตำแหน่ง N เมื่อดับเครื่องนะครับ แล้วเราก็ดับเครื่องได้เลยนะครับมันก็จะ ดับเครื่องที่เกียร์ N ให้ได้นะครับแต่อย่าลืมนะเบรกมือต้องปลดด้วยนะครับไม่งั้นเข็นไม่ได้อยู่ดีนะครับเก็บของกระจุกกระจิกนะครับบอกเลยว่าคันนี้มีเพียบเลยนะครับไม่ว่านี่ตรงแผงด้านนี้นะครับที่เหนือตรงชั้นวางของนั่นเองนะครับก็จะมีร่องให้แยกให้ด้วยนะแล้วมีเนี่ย
แล้วก็ที่
มีกันตกด้วยขอบกันตกให้นะครับ ข้างในก็เก็บของได้เยอะอยู่นะครับนี่หลายชิ้นด้วยนะ แล้วตรงนี้ครับ มีชั้น 1ชั้นปุ๊บตรงนี้มีที่เสียบนำบัตรด้วยนะเป็นแง่งนิดหนึ่งไว้รับนำบัตรได้นะครับข้างล่างไว้วางเหรียญวางอะไรได้นะครับนี่ที่วางแก้วน้ำมีให้นะครับตรงนี้แล้วก็โอ้โหลิ้นชักนะครับมีข้างในรวมถึง นี่ที่ใส่ทิชชู่นะครับเอาทิชชู่ที่เป็นแบบ สี่เหลี่ยมๆนะครับยัดเข้ามาตรงนี้ไว้ใส่ได้ด้วยนะครับนี่ครับกระจกแต่งหน้านะครับมีมาให้ทั้งสองฝั่งสำหรับที่นั่งแถว2นะครับ
เลยนะครับ
เราจะมีที่ปรับพัดแอร์นะครับที่ข้างหลังเลยนะ เนี่ยมี4ช่องด้วยนะครับปรับได้เลยนะ ตัวนี้จะมีคอยเย็นอยู่ด้านในนะครับทำให้ลมที่ออกมาเนี่ยเย็นมากๆเลยนะเนี่ยจะมีรูดูด blower จากด้านหน้านะครับผ่านคอยเย็นออกมาไปข้างหลังเลยข้างหลังต้องแนะนำนิดนึง จริงๆอ่ะต่อให้ไม่ได้ใช้นะครับหรือไม่มีคนนั่งหลังก็เปิดไว้หน่อยดีกว่านะครับเพื่อให้มันมีการระบายอากาศนะแอร์ไม่ได้ไม่อับนะบางทีถ้าไม่ใช้นานๆอ่ะคนบางคนไปใช้ มาใช้มันนานทีเนี่ยมันอับนะได้นะครับตัวนี้แล้วก็ นี่เลยนะครับ พวกที่เก็บของนะครับข้างหลังมีมาให้หมดเลยนะเนี่ย ทั้งสองข้างเลยนะครับ เนี่ยช่องโหมี3ช่องเลยต่อเบาะนะครับต่อข้างเลยนะครับอันนี้แล้วก็ที่เสียบชาร์จนะครับสำหรับคนนั่งแถวหลังก็จะมีให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเนี่ย USB Type A แล้วก็ Type C นะครับมีมาให้ครบเลยนะครับ แล้วก็เบาะนะครับตัวนี้สามารถเลื่อนหน้าถอยหลังได้ด้วยนะเนี่ยมีเหล็กล่างเลื่อนได้นะครับเพราะเบาะแถว2เนี่ยจะแยกเป็น 40 60 นะครับสามารถพับเบาะแยกได้แล้วก็ตรงกลางตัวนี้ครับถ้าดึงตรงนี้ ปุ๊บ นี่ดึงลงมา จะมีที่วางแขนเป็นที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเบาะเบลต์สำหรับตรงกลางด้วยนะเนี่ย ดึงมานะครับเนี่ยมาล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยคนนั่งตรงกลางเนี่ยดึงขึ้นมาแล้วล็อกเอา จะปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะ เนี่ยก็มีไฟเก๋งมาให้เรียบร้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าทั้งเบาะแถว1และแถว2นะครับอันนี้จะเป็นเบาะหนังพิเศษนะครับที่มีระบบฮีทการ์ดด้วยซึ่งจะช่วยเรื่องการสลายความร้อนนะครับและเป็นมาถ้าเป็นคอร์สเนี่ยจะมาเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินตัดดำให้ข้อดีของเบาะแถว2อย่างหนึ่งก็คือตัวนี้สามารถติดตั้งเบาะเด็กด้วยนี่จุดติด
และให้ด้วยนะ
ISOFIX ด้วยนะครับซึ่งมีให้เนี่ยทั้งเบาะฝั่งนี้และเบาะอีกข้างหนึ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูการขึ้นนะครับตัวนี้มันจะมีตัวโยกอยู่นะเห็นไหม เนี่ยพอดึงตัวนี้ลง เราก็สามารถพับเบาะตัวนี้ลงแล้วดึงขึ้นได้เลยนะครับนี่เราขึ้นก่อนนะ เนี่ยครับแถว3ก็จะมีพื้นที่นั่งอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ถ้ารู้สึกว่าขาเราติดไปนะครับตัวนี้สไลด์เบาะขึ้นหน้าไปได้นะจะได้มีพื้นที่นั่งได้สบายขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีที่พิงคอนะครับเราก็พิงได้นะเบาะจริงๆอ่ะมันเอนได้นิดนึงเนี่ยเราก็เอนได้ ถ้าอยู่ฝั่งนี้ถ้าสูงประมาณผมนะครับจะประมาณ180นิดๆมันก็จะติดหน่อย <laughs> ติดนิดนึงเหมือนกันนะครับแนะนำนั่งแถว2จะดีกว่าถ้าสูงประมาณผมนะครับแล้วก็จะมีจุดชาร์จให้นะครับด้านหลังเนี่ยจะมีจุดชาร์จอยู่ที่ฝั่งขวาตรงนี้ให้ด้วยนะครับเหมือนที่เสียบจุดบุหรี่นะเนี่ยที่วางแก้วน้ำก็จะมีให้ทั้ง2จุดเลยนะครับ แล้วก็มี belt มาให้นะครับเนี่ยทั้งสองข้างให้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวไปลองพับเบาะด้านหลังกันดูนะครับแถวหลังนะครับเราสามารถพับเบาะลงได้ง่ายๆนะครับจะมีเชือกดึงอยู่นะครับ ตรงบ่าเนี่ยเราดึงขึ้น แล้วก็พับลงไป แบบนี้ได้เลยนะครับซึ่งสามารถพับได้ทั้งสองข้าง แบบนี้ได้เลยเวลาจะดึงขึ้นนะครับก็จะดึงเชือกที่อยู่ด้านหลังตัวนี้ กระตุกแล้วก็พับลงมาได้เลย แต่บางครั้งอาจจะมีติดยากเพราะว่าถ้าตรงนู้นถ้าแถว2มันเอ็นมาเยอะมันจะติดนิดนึงเราต้องไปพับ เพื่อให้มันแบบไม่ติดด้วยนะครับ หรือเราอยากจะพับยาวไปเลยเราสามารถไปพับแถว2ลงไปด้วยได้นะครับ นี่ตรงนี้กดลงไว้นะ เนี่ยครับจะสามารถพับเนี่ยมันจะวางเรียบของยาวได้กว้างมากเลยนะครับขนาดนี้เลย และจุดที่เก็บอุปกรณ์นะครับ สำหรับฉุกเฉินนะครับก็จะถูกเก็บไว้อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับจะมีน้ำยาปะยาง เนี่ยปั๊มลมไฟฟ้ามาให้นะครับแต่ที่เป็นพวกอุปกรณ์พวกแม่แรงนะครับจะเก็บอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่ จะมีแม่แรงอยู่นะครับพวกอุปกรณ์ถอดล้อนะครับเนี่ยจะติดไว้ให้อยู่ด้านข้างตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับรุ่นที่เป็นไฮบริด จะมีแบตเตอรี่เล็กอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ตรงนี้นั่นเอง ตัวนี้เป็นแบตเล็กนะครับสำหรับควบคุมเรื่องของการสตาร์ทระบบไฟอะไรเงี้ยจุกจิกนะครับจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับถ้าแบตหมด จะมีวิธีจ้ำอยู่ด้านหน้านะครับประตูแถว2นะครับจะมีจุดล็อกเด็กด้วยนะครับกันไม่ให้เด็กเปิดเล่นระหว่างเราขับรถนะเนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับถ้ามาเลื่อน ย้อนลูกศรอันนี้คือไม่ได้ล็อกนะถ้าเลื่อนตามลูกศรอันนี้มันจะล็อกถ้าล็อกปุ๊บคนข้างในจะไม่สามารถเปิดประตูจากด้านในได้เลยจะต้องเปิดประตูจากข้างนอกให้เขาได้อย่างเดียวถ้าอยู่จะเปิดประตูข้างในไม่ออกเปิดข้างนอกได้สันนิษฐานนะครับมีคนเลื่อนแน่ๆนะครับตัวนี้ซึ่งมีปุ่มนี้อยู่ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ ด้านหน้านะครับ อันนี้ต้องบอกนิดนึง ถ้ากุญแจมีถ่านเนี่ยไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าถ่านอ่อนหรือถ่านหมดนะครับ ให้กุญแจตัวมันเองนะครับ เนี่ยอังที่ปุ่มเนี่ยสตาร์ทเนี่ยใกล้ๆ แล้วก็จิ้มสตาร์ทเอาได้เลยนะครับ นี่แล้วก็ที่เปิดถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ดึงขึ้นได้เลยนะครับ ตัวนี้น้ำมันก็รองรับได้หมดไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 95 หรือ E20 นะครับ ส่วนตัวที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ตรงนี้นั่นเองครับด้านข้างนี้นะครับ จุดจัมแบตนะครับ เวลาแบตสตาร์ทไม่ติดนะครับ จะมีจุดจัมแบตให้อยู่นะครับ ซึ่งต้องจัมจากด้านหน้านี่แหละ นี่ครับ ต้องเปิดกล่องฟิวส์ตัวนี้ออกมาก่อนเลยนะครับ นี่ ตัวนี้เห็นไหมมันจะมีเลขบวกอยู่ ตรงนี้ระวังนะ มันต้องมีกดแง่งตรงนี้ก่อนนิดนึง ดึงตรงนี้แล้วก็ยัดหนีบไอ้นี่ขึ้นมา เนี่ยครับ ให้เอามาคีบตัวนี้ฝั่งขั้วบวก นะครับ ส่วนขั้วลบนะครับ ให้คีบที่ ตัวก้านที่เป็นสีเงินเงินตัวนี้ นะครับไว้นะครับ ก็สามารถจัมป์นะครับจัมป์แบตแล้วก็สตาร์ทได้นะครับ แล้วก็จุดที่ต้องระวังนะครับสำหรับตัวด้านหน้านะครับ แผงด้านหน้านี่คือไอ้ที่เป็นพันสีส้มๆอันนั้นนะครับ คือจุดที่เป็นเขาเรียกปล่อยกระแสไฟแรงสูงนะครับ ถ้าไม่ระวังไปจับสตาร์ทอยู่ไปจับอันนี้คือแบบมีสิทธิ์ช็อตได้เลยนะครับ อันตรายต่อชีวิตมากๆนะครับ แล้วก็มาดูจุดอื่นๆกันนะครับ จุดอื่นนะครับที่เราสามารถตรวจเช็คเบื้องต้นก็จะเหมือนพวกเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นจุดขาวๆนะฝาขาวๆ เช่น ที่ฉีดน้ำกระจกหน้านะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดน้ำแล้วเติมได้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นส่วนของน้ำมันเบรก มันจะมีขีดอยู่ 2 ขีดคือขีด max แล้วก็ขีด min ที่ด้านล่างนะครับ ก็จุดที่เช็คได้จุดหนึ่งก็คือพวกนี้นะครับเนี่ยที่เป็นขาวๆเนี่ยมันจะมี full กับ low เนี่ยเราสามารถดูว่าปกติไม่ปกติก็ดูระดับได้เลยนะครับ อย่าให้ต่ำกว่าขีด low นะครับ รวมถึงตัวนี้ที่เป็น coolant ก็เหมือนกันนะเนี่ย full กับ low มีขีด อันนี้มันจะเป็นจุดระดับเติม coolant ได้ด้วยนะ แต่ให้ช่างเขาเติมดีกว่าครับอย่าไปเติมเองเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี่เช็คน้ำมันเครื่องก็จะมีตัวเช็คระดับน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะครับนี่ก็คือการใช้งานรถ
และนี่
Xpander Cross HEV แบบละเอียดสุดๆนะครับ เป็นไงครับแบบละเอียดจัดเต็มนะครับ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ แล้วบอกเลยนะครับ ไม่ใช่แค่การใช้งานนะ แม้แต่โปรโมชั่นของเรานะครับ ก็บอกเลยว่าพิเศษสุดๆนะครับ กับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 0% พร้อมการตกแต่งให้ทั้งคันนะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจเช็คระยะฟรี 5 ปีแสนกิโลให้ด้วย ใครสนใจก็ติดต่อมาตามนี้ได้เลยนะครับ